insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News พลังรุ่นใหม่จากเพื่อไทย ก้าวไกล พุ่งสู่ประยุทธ์ เส้นทางของนางสาวแพทองธารชินวัตร กับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์น่าติดตาม ไม่ใช่เพราะความนิยมของนางสาวแพทองธาร ครองความเหนือกว่าความนิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างทิ้งห่าง แต่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ยังเหนือกว่าด้วย หากสามารถประสานพลังของนางสาวแพทองธารเข้ากับพลังของนายพิธา ยิ่งจะเป็นหลักประกันในการสับประยุทธ์ทางการเมืองมากยิ่งขึ้น เพราะล้วนมีปรปักษ์คนเดียวกัน คือพลเอกประยุทธ์ สำหรับเส้นทางของนางสาวแพทองธารแทบไม่ต้องอธิบายยาว เพราะนามสกุลชินวัตรก็มีความชัดเจนแล้วว่าเมื่อได้ยินนามสกุลนี้ อาการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นชื่อทักษิณหรือยิ่งลักษณ์ รัฐประหารสองครั้งที่ผ่านมาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป้าหมายก็เพื่อบทขยี้คนในตระกูลชินวัตร เรื่องทั้งหมดนี้ย่อมฝังจำอยู่กับนางสาวแพทองธารสำหรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เติบโตมากับเส้นทางของพรรคอนาคตใหม่ที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีส่วนในการวางเสาเข็มกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายปิยบุตรแสงกนกกุล ชะตากรรมของพรรคอนาคตใหม่นั้นเป็นอย่างไร ทั้งหมดล้วนซึมซับอยู่ในพรรคก้าวไกล สรุปอย่างรวบรัดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือปรปักษ์การประสานพลังระหว่างแพทองธารกับพิธาจึงเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองจากพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล และเมื่อประสานเข้ากันจึงกลายเป็นพลังแห่งคนรุ่นใหม่ร่วมกันกระหน่ำเข้าใส่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ